หอมได้กลิ่นมันอ่ะ ลองก็หน่วยมันดู หน่วยอ่อนมัน มันยังไม่มีหน่วยที่มันใหญ่ ตรงนี้ เมาแดด เมาแดด วันนี้จะมาตำเมี่ยง เมี่ยงมดแดง <laughs> จะบอกว่านอนน้ำลายไหลหมดวันน่ะ ตอนนอนพักตอนกลางวันน่ะ หิวเว้ย ซับปากก่อน กระเด็นใส่หัวหน้าเจ้าของ เหม็นอึด ซาหัวด้วยเลยวันนี้ กระเด็นใส่หอดหัวหนูป้า สับละเอียดแล้ว ซอยตะไคร้ ซอยตะไคร้ที่นี่ ไข่ หัวหอม ทำไปน้ำลายไหลไป หอมแล้ว มันหอมแล้วก็พริกแดง โอ้ ลืมนางเอก มดแดงเป็นลัง มดแดงไปจกได้นิดเดียว มันกัด มันจะเปรี้ยวไหมนี่ ตำเพื่อจะใส่ผงชูรส เห็นไปไหน อันนี้ดอกกระสังเด้อทุกคน จะไม่รู้มันเข้ากันไหม นี่ เมี่ยงมดแดงต้องกินกับขนุนน้อยเด้อทุกคน ขนุนอ่อน ไม่งั้นก็หำบักมี่นี่ที่เขาเรียกกันนี่ เดี๋ยวมาชิมกับหำบักมี่ก่อนนะ ไม่ได้นึ่งข้าวเหนียวละ <laughs> มันอร่อยแท้ อื้อหือ สุดยอดเลย คุ้มค่ากับไอ้นั่นอยู่ ไปจกมดแดงอยู่ <laughs> จกมดแดงวิ่งหนีมดแดง ไหนลองกะยอดกระสังดู กะยอดกระสังยิ่งจะอร่อย กินกับหำบักมี่มันจะหอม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  ได้กลิ่นมันอ่ะ ลองกะหน่วยมันดู หน่วยอ่อนมัน มันยังไม่มีหน่วยที่มันใหญ่ อันนี้ ไปหาทำกินเด้อ แซ่บๆ จ้า